วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายน 2534 วันนี้ก็ขอพูดในอนุสติตามเดิมดีไหม ก็เป็นว่าเอานี้ไปก็แล้วกันการปฏิบัติกรรมฐาน จะทำกองไหนก็ตามต้องขึ้นต้นเหมือนกันนั่นคือหนึ่งอานาปานสติ และประการที่สองระมัดระวังนิวรณ์ห้าประการ นิวรณ์ห้าประการนั้นมันต้องกินใจคน แต่ว่าเราชนะมันได้เฉพาะเวลาชั่วคราว ถ้าขณะใดถ้านิวรณ์ห้าประการกินใจกองใดกองหนึ่งก็ตาม เวลานั้นจิตไม่มีสมาธิ นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งกามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ประการที่สองอารมณ์ไม่พอใจ ประการที่สามความง่วง ประการที่สี่ฟุ้งซ่านเกินไป ประการที่ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ แต่ว่านิวรณ์ห้าประการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะชนะมันไม่ได้ตอนเมื่อยังไม่เป็นอนาคามี ถ้าเป็นพระอนาคามีจะชนะได้สองตัวคือข้อหนึ่งข้อสอง อีกสามข้อจะชนะได้ต่อเมื่อเป็นพระอรหัตผล แต่ว่าขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนพยายามชนะคราวเล็กก็น้อย คือว่าขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลานั้นสนใจเฉพาะลมหายใจเข้าใจออกโดยเฉพาะ แล้วก็คำภาวนาควบ จะภาวนาว่าไงก็ได้ตามใจชอบ สักประเดี๋ยวหนึ่งมันก็จะเผลอ คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาแทรกก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา พอเรารู้ตัวใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่หายใจเข้ารู้อยู่หายใจออกรู้อยู่อย่างนี้เป็นต้น แล้วต่อไปบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทำจนชิน คำว่าชินก็คืออารมณ์ฌาน จิตจะทรงตัวมากขึ้น อันนี้เรื่องนี้พูดเรื่องเบื้องต้นนะ ทีนี้มาว่ากันนั้นผลการปฏิบัติ การปฏิบัติทุกคนที่พระเจ้าต้องการก็คือมรรคผล มรรคผลมีสี่คือหนึ่งพระโสดา สองพระสกิทาคา สามพระอนาคาสี่พระอรหันต์ การปฏิบัติถ้าเราไม่รู้จุดจบ ก็ปฏิบัติกันไม่เลิก แต่เขาไม่เลิกนะพระอรหันต์นั้นไม่เลิกนะ เราปฏิบัติกันเลิกไปมันจะเหนื่อยเปล่า คำว่าเหนื่อยเปล่าหมายความว่าถ้าเราไม่ได้พระโสดาบัน เราก็ไม่สามารถจะพ้นอบายภูมิได้ บุญเรามีจึงแหละแต่ว่าบาปของเรายังมีอยู่ ถ้าเราอาศัยจิตที่เป็นกุศลเล็กน้อยหรือมากก็ตาม นึกถึงกุศลก่อนไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม แต่ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีลงมาจากนั้นมันก็คงเหลาลงนรกไป ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอย่างน้อยที่สุด ชีวิตนี้ให้รักษาอารมณ์ของพระโสดาบันไว้
เลขาธิการปปปชี้แจงว่าปัจจุบันมีตำแหน่งงาน
ถ้าท่านสามารถรักษาอารมณ์พระโสดาบันไว้
10,000 ตำแหน่ง
ท่านจะทำบาปมามากสักเท่าไรก็ตามเว้นไว้แต่อนันตริยกรรม5ประการ
สรพงษ์หนุนภัก
อนันตริยกรรม5ประการคือ1ฆ่าพ่อ2ฆ่าแม่3ฆ่าพระอรหันต์
ว่ามีผลสำเร็จเพราะชุดปฏิบัติ
แล้วก็ 4ทำลายสงฆ์ให้แตกกัน5ทำพระเจ้าห่อพระโลหิต
173 หมู่บ้าน
ถ้ากรรม5อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ต้องลงนรกก่อนแน่
ผู้สื่อข่าวถามว่ามีผู้พยายาม
ถ้ากรรม5อย่างนี้ไม่มีบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารักษาอารมณ์ของพระโสดาบันไม่ได้จะไม่ลงอบายภูมิ
มหาดไทยตอบว่าไม่ต้อง
แล้วก็ไม่ลงทุกชาติจะก้าวไปสู่พระนิพพาน
ความเรียบร้อยแห่งชาติเป็นผู้เสนอจัดตั้งรัฐบาล
เมื่อตามวิธีแบบปฏิบัติที่พระเจ้าทรงตรัสไว้หรือว่า หนึ่งอันดับแรก ขอบรรดาญาโยมผู้บริษัทเข้าใจในสังโยชน์10ประการ
3 ล้านเลขหมาย
คำว่าสังโยชน์หมายถึงกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดใจ
มากขึ้นหรือไม่
ให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ
ไม่เป็นเช่นนั้น
เดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆตัดทีละน้อย
ละเอียดอ่อนมาก
แล้วก็ตัดบ่อยๆตัดไว้เสมอๆอันดับแรกก็ไม่เรื่องลืมบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดา
ชาติบ้านเมือง เวทีประชาธิปไตย100 วัน
สำหรับพระโสดาบันพระสกิทาคามี ตัดสัญญาได้3ข้อ
ยิ่งเป็นการดี
คือ1สักกายทิฏฐิ2วิจิกิจฉา3ทิฏฐตปรามาส
เป็นของคนไทยทุกคน
รู้ไหม
เช้าวันนี้ที่กระทรวง
ฟังรู้แต่เรื่องไม่รู้นะ
ประจวบเหมาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
สักกายทิฏฐิคือตัดร่างกายเพื่อต้องตัดตามพระบาลี
โดยเฉพาะเรื่อง
ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์
จะทำให้ต้นทุนของการ
ต้องจำข้อนี้ดีนะ ไม่ใช่ว่าต้องมีสมาธิหนักแน่นเกินไป และปัญญาก็ไม่ต้องสูงเกินไปแต่มีศีลบริสุทธิ์ เพราะว่าพระโสดาบันพระสกิทาคามีนี่ยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่ ถ้ามีสามีภรรยาแล้วก็อยู่ด้วยกันตามปกติ ถ้าคนไม่มีสามีภรรยาก็ยังแต่งงานได้ เพราะเป็นแค่ศีลห้า
และ CP ยังสามารถดำเนินการ
สำหรับพระโสดาบันก็คือหนึ่ง พระสกิทาคามีเหมือนกันนะ
สามารถรับ
มีความรู้สึกว่าชีวิตที่ต้องตายนี่เป็นสกายทิฏฐิ
ละเอียดที่จะต้องหารือกันอีกครั้ง
แต่การที่สองมีความเคารพในพระเจ้าแต่พระธรรมพระอริยสงฆ์แน่นอนไม่สงสัย
รัฐมนตรีช่วยว่าการ
รายการที่สามมีศีลห้าบริสุทธิ์
ยืนยันว่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติถ้าจะเข้าถึงพระโสดาบัน
ซึ่งเป็นเรื่อง
จะมีจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ คือต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน
พิพิธเลขาธิการกปป
อย่างนี้จะเป็นพระโสดาบันหรือสกิทาคามีทั้งได้ทั้งสองอย่าง
รักษาความสงบเรียบร้อย
ต่อไปถ้าจะเป็นพระอนาคามีก็ตัดอีกสองเป็นห้า
ตรวจสอบทรัพย์สิน
คือหนึ่งกามฉันทะสองปฏิฆะ
ซึ่งทางสภารสช
กามฉันทะหมายความมีไม่มีความรู้สึกมาทางเพศ
ซึ่งเรื่องนี้ทาง
ปลดความรู้สึก
ได้เร่งดำเนินการ
ปฏิฆะอารมณ์โกรธไม่มี
เลขาธิการคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สิน
ไม่โกรธไม่เป็นพระวิหารสี่
งานของคณะกรรมการ
ต่อไปก็ถ้าจะเป็นอรหันต์ก็ต้องตัดอีกห้า
หมายกำลัง
คือรูปราคะไม่หลงในรูปฌาน
ข่ายต้องสงสัยอยู่
อรูปราคะไม่หลงในรูปฌาน
ตรวจสอบผู้ต้องสงสัย
มานะไม่ถือตัวไม่ถือตน
การร่ำรวย
อุทธัจจะอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่าน
อายัดทรัพย์สิน
อวิชชา
ถามจะยืนยัน
ไม่ติดในขันธ์ห้าไม่ติดในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกมีจิตต้องการพระนิพพานอย่างเดียว
สอบผู้ใดว่ามีความร่ำรวยผิดปกติหรือไม่นั้น
นี่เป็นนักบอกให้บรรดาแต่พุทธบริษัททราบ
เช่นจะต้องเป็นผู้
เพราะการปฏิบัติต้องรู้จุดจบ
หัวหน้าส่วนราชการ
ถ้าเราไม่รู้จุดจบเขาจะแนะนำให้นั่งไปกรรมฐานทำสมาธิไป
มีตำแหน่งงาน
ทำไปทำไปก็แค่นั้นแหละ
11,000
ถ้ามีแต่สมาธิเป็นสมถะภาวนา
การให้คณะกรรมการ
อย่างเก่งก็ไปได้แค่พรหม
สินด้วยหรือไม่นั้น
แล้วต้องกลับมาเกิดใหม่
การคณะกรรมการ
ฉะนั้นจึงขอบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย
คณะกรรมการ
ยึดอารมณ์พระโสดาบันไปเป็นเกณฑ์
เป็นเจ้าหน้าที่หรือไม่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านบอกว่าองค์ของพระโสดาบันคืออารมณ์ที่ทรงใจ
แสดงรายการทรัพย์สินหรือไม่
คำว่าโสดาบันนั้นมีสี่หนึ่งเคารพพระพุทธเจ้า
ที่เพื่อช่วยเหลือบ้านเมือง
สองเคารพพระธรรม
แต่จะไปตรวจสอบ
สามเคารพพระสงฆ์
การไม่ให้เกียรติ
และสี่มีศีลห้าบริสุทธิ์
การเหล่านี้
แค่นี้พอไหวไหม
กิติ
ไหวนะ
ผู้ตรวจ
ไม่ยากนะ
มหาดไทย
ตอนที่นั่งนี่ไม่ยากนะ
ว่า
กลับไปบ้านไม่แน่
การแก้ปัญหาของผู้ประกอบการเลี้ยง
ความจริงถ้าเราไม่ยากสักวันละ2 ชั่วโมง
โดยมีหลัก
ใช่ไหม
เลี้ยงกุ้งจะต้อง
ทุกวันคุมตัวให้ได้วันละ2 ชั่วโมง มันก็ไม่เกิน3 เดือนมันทรงตัวได้เลย
ขึ้นในระยะ
ทั้งหมด
ส่วนการ
ค่อยๆบังคับมันจะบังคับมันแรงนัก
กิจการรายใหญ่จะสามารถดำเนินการเองได้
ถ้าพูดถึงวิธีปฏิบัติก็จะง่วงนอนเกินไปเล่านิทานดีไหม แน่
กุ้งทะเลทุก
คราวนี้
จะต้อง
ยิ้มเป็นแถว
กับกรมประมง
เด็กๆฟังนิทาน เพราะว่าคนที่เป็นพระโสดาบันในพระอริยเจ้าเนี่ยโดยมากตัดสินใจกันไม่ถูก
สองทางน้ำการใช้
คิดว่าพระอริยเจ้าทุกองค์
เทคนิคการเลี้ยงกุ้งอย่าง
คำว่าทุกองค์นี่พูดพระก็ดีเณรก็ดี ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามถ้าเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปพระเจ้าทรงเรียกว่าพระ
การขุดลอกขุดคลองต้องวางระ
ถ้าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนา
บรรเทาปัญหา
ยังไม่ได้เป็นโสดาบัน
ยาว
พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสมมติสงฆ์ยังไม่ใช่พระ
ใช่ซึ่งไม่ก่อให้เกิดผล
ยังไม่มีความแน่นอน
ตามนิเวศวิทยาชายฝั่ง
ฉะนั้นทุกคนที่นั่งที่นี่ถ้าใครได้พระโสดาบันถือว่าท่านเองเป็นพระ
ขณะนี้เวลา
เป็นพระตามที่พระเจ้าทรงยกย่อง สำหรับพระโสดาบันขึ้นไปนี่บางท่านจะคิดว่าทุกท่านที่เป็นพระโสดาบันแล้วจะมีแต่ความเรียบร้อย คุยไม่เสียงดังเหมือนเมื่อกี้นี้ คุยแล้วไม่ลุกไม่นั่ง ง่าย แต่ฉันไม่ได้นินทานะพูดต่อหน้านะ ความจริงพระโสดาบันและบุคคลธรรมดาก็เหมือนกันมาเสือแต่กฎของกรรม แต่ว่าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปท่านมีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องลงอบายภูมิ เพราะบุญหนัก สิทธิ์เบื้องต้นนะ ทีนี้มีบุคคลบางคน มีความประพฤติที่เราพวกเราเห็นธรรมดาเห็นว่าชั่วมาก นี่พระโสดาบันนะ ฟังไหม ที่เราคิดว่าตามธรรมดานั้นเราคือธรรมดาอย่างว่าคนนี้ชั่วมากแต่ใครบอกว่าเป็นพระโสดาบันเราจะไม่เชื่อ นั่นคือพัญญาของพรานกุตมิตร ตอนหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงอยู่ที่พระเวฬุวัน ปรากฏว่าในเช้าวันหนึ่งพรานกุตมิตรฆ่าเนื้อฆ่าสัตว์ได้แล้วเอาเนื้อมาขายที่ตลาด เวลานั้นก็มีท่านมหาเศรษฐีท่านหนึ่งมีบุตรสาวอายุ16 ปี ก็จัดให้อยู่ปราสาทชั้นที่7คือบ้านชั้นที่7น่ะ มีหญิงรับใช้คนหนึ่งเป็นเรื่องประจำตัว ในเมื่อลูกสาวท่านมหาเศรษฐีเปิดหน้าต่างไปเห็นข้าวเห็นพรานเข้าก็เกิดความรัก ง่ายเกินไปไหม เฮ้ย ไม่แน่นะ เราอาจจะมากมากเขาก็ได้นะ ก็เกิดความรักขึ้นมาจึงส่งเครื่องบรรณาการคือให้รางวัลเอาของอย่างใดหนึ่งส่งให้คนใช้สาว พอไปให้คนที่ขายเนื้อนั่น แล้วถามว่าเขาจะกลับเวลาไหน เดี๋ยวคนหญิงคนใช้ก็ไปให้แล้วก็ถามจะกลับเวลาไหนเขาบอกว่า ในวันพรุ่งนี้เช้าตรู่เขาจะกลับออกทางประตูเมืองประตูโน้น เมื่อเธอได้ทราบกลางคืนยังปลอมตัวตอนเช้ามืดปลอมตัวนุ่งผ้าเก่าๆ เอาเครื่องกระมอมมันมาทาตัวให้ผิวแตกต่างไป ถือก็กระบุงอะไรกันใส่เสื้อผ้า แบกไปพร้อมกับพวกสาวใช้ที่ทำงานในตอนเช้ามืด จะว่าคนใช้ทำงานแบบเช้ามืดไปดักทาง คันว่าในพรานขับเกวียนไปถึงเข้า เธอขออาศัยเกวียน ในพรานก็คิดว่าหญิงคนนี้ไม่ควรจะไปกับเราเขาบอกว่าเธอไปเองก็แล้วกันเธอว่าเธอก็ในที่สุดเธอก็ขอไปด้วยเขาเลยรับไป เมื่อรับไปแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยา นั่นพระโสดาบันนะ หญิงคนนี้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ปี ต่อมาก็มีลูกชาย7 คน ไม่ใช่ให้หวยนะ <coughs> ยกโซมาเดี๋ยวยกนี้จด มีลูกชาย7 คนแล้วก็ต่อมาก็มีลูกสะใภ้7 คนเป็นของธรรมดาใช่ไหม วันหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดอุปนิสัยของสัตว์ในตอนเช้ามืด ก็ทรงทราบว่าคน15 คน คือท่านในพรานอุตมิตรเป็นผู้เป็นพ่อ1 คน 2ลูกชาย7 คน แล้วก็3ลูกสะใภ้7 คนรวมเป็น15 คนด้วยกัน วันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้ถ้าเราสงเคราะห์ จะสำเร็จพระโสดาปัตติผล นี่ฟังแล้วช่วยกันคิดให้ดีนะเพราะพระในฆ่าสัตว์ทุกวันใช่ไหม เมื่อคนที่มีบาปอยู่แล้วก็จงคิดว่าเราสามารถจะหนีบาปได้บาปเราล้างไม่ได้เราหนีได้ ก็ดูตัวอย่างเรื่องนี้ก็แล้วกัน ฉะนั้นเวลาตอนเย็นในพรานก็เอาบ่วงเอาแล้วไปดักสัตว์ ตอนกลางคืนองค์สมเด็จพระทรงสบัติโสภาก็เสด็จมาอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆที่ว่าดักสัตว์ในพรานดักแล้วกลับบ้าน พระพุทธเจ้าก็ทรงบันดาลให้สัตว์ทั้งหมดไม่ผ่านมาทางนี้ ก็เป็นว่าวันนั้นในพรานไม่ได้สัตว์แม้แต่ตัวเดียว ออกไปในตอนเช้าหวังจะได้สัตว์ก็ไม่ได้ก็แปลกใจ เดินไปเดินมาแต่มองปลามองไปก็เห็นพระพุทธเจ้านั่งอยู่โคนต้นไม้ ก็เลยคิดในใจว่าเจ้าโลนนี่พบทีไรไม่ได้สัตว์สักที วันนี้เอาไว้ไม่ได้ต้องฆ่า จึงโกงธนูขึ้นมาหมายจะยิง พระพุทธเจ้าทรงอธิษฐานว่าเธอโกงได้แต่อย่าปล่อย ใช่ไหม ก็เลยโกงแบบนั้นโกงไม่ลดลดไม่ลง <laughs> ต่อมาสายหนักข้าวท่านแม่ก็แปลกใจ <coughs> ว่าทำไมพ่อจึงกลับช้าสั่งให้ลูกชาย7 คนไปดู กลัวอันตรายจะมีกับพ่อ ลูกชายก็ทราบว่าพ่อไปดักสัตว์ทางไหนก็ไปทางนั้น ก็ไปเห็นพ่อโกงธนูจะยิงพระพุทธเจ้าเขายังไม่รู้จักพระเจ้านะ ก็คิดว่าคนนี้คงเป็นศัตรูของพ่อก็ต่างคนต่างโกงธนูอีก พระเจ้าทรงถามว่าเองโกงเถอะจึงจะปล่อย ให้โกงนานๆเนี่ยมันแย่เหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้บอกให้หายเมื่อยนี่นะให้โกงแล้วไม่หายเมื่อย ต่อมาเมื่อตอนสายเกินไปทั้งแม่ทั้งลูกสะใภ้ก็สงสัยว่าทั้งลูกทั้งพ่อไม่กลับ ก็ไปดูกันอีก ไปเห็นทั้ง8 คนกำลังโกงธนูจะยิงพระพุทธเจ้าท่านแม่จำพระเจ้าได้ว่าฟังเทศจากพระเจ้าอยู่ ก็วิ่งออกไปร้องตะโกนว่าอย่าฆ่าพ่อฉันอย่าฆ่าพ่อฉันวิ่งไปกราบพระพุทธเจ้า ตาพรานก็คิดในใจว่าตายจริง เราไม่รู้จักพ่อตา ใช่ไหม จริงก็ไม่รู้จักว่าเป็นลูกใครจริงไหมที่เราไม่รู้จักว่าตาจะยิงพ่อตาแล้วเนี่ยเราไม่เป็นเรื่อง ไอ้พวกลูกๆก็คิดว่านี่ตาเป็นพ่อของแม่ของเราเราจะฆ่าตาของเรานี่ใช้ไม่ได้ เมื่อจิตลดลงพระเจ้าก็ทรงปล่อยอารมณ์ ว่าขอทุกคนจงลดมือลงได้ เมื่อทุกคนลดมือได้ก็ต่างคนแต่ไปกราบเห็นแม่กราบไปนี่นะลูกก็กราบด้วยท่านพ่อก็ตามไปกราบด้วย ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศ เรื่องอะไรรู้ไหม ศีลห้า เทศถึงศีลห้าเพื่ออานิสงส์ของศีลห้าของโทษของศีลห้าอย่างศีลห้าเนี่ย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตข้อที่หนึ่ง ตายแล้วต้องเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดมาเป็นคนก็ต้องเป็นคนมีอาการป่วยไข้ไม่สบายมีอาการทุพพลภาพนี่เป็นโทษ ถ้าสิ่งที่เป็นคุณถ้าเราเว้นจากศีลปาณาติบาต ตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างนางฟ้าบ้าง เมื่อเกิดมาเป็นคนก็เป็นคนมีโรคน้อยมีรูปร่างหน้าตาสะสวยมีอายุยืนนาน
ประชุมธนาคารโลก
ถ้าเว้นจากข้อที่สองอทินนาทาน ถ้าเราละเมิดอทินนาทานเกิดเป็นชาติใหม่ ตายแล้วก็ไปลงนรกเหมือนกัน ขึ้นมาเป็นเปรตเป็นอสุรกายเหมือนกัน ถ้ามาเป็นคนไฟจะไหม้บ้านน้ำจะท่วมบ้าน ลมพัดให้บ้านพัง อย่างนี้เป็นต้นโจรจะปล้นบ้าน <coughs> ถ้าเราเว้นทรัพย์สินนั้นหลายจะไม่เสียหายจะผ่านอันตรายทั้งสี่อย่างจากน้ำจากไฟจากลมจากโจร ศีลข้อที่สามถ้าเราละเมิด ลงนรกได้ขึ้นมาเป็นคน <coughs> ถ้ามาเป็นคนคนในปกครองจะว่ายากสอนยากมาอยู่ในโอวาท ถ้าเรารักษาไว้ได้จะเป็นคนมีวาจาดีเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง นี่ศีลข้อที่สี่ ขอโทษนะศีลข้อที่สาม ถ้าละเมิดคนในปกครองจะว่ายากสอนยากถ้ารักษาไว้ได้คนในปกครองจะปกครองง่ายไม่ดื้อด้าน นี่ศีลข้อที่สี่ ละเมิดแล้วลงนรกเหมือนกัน ถ้ากลับมาเป็นคนใหม่ ก็จะมีวาจาดีเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง ถ้าศีลข้อที่ห้า ถ้าละเมิด ลงนรกเหมือนกัน ถ้าเกิดขึ้นมาใหม่ จะเป็นคนโรคถ้าอย่างน้อยเมาน้อยยังปวดที่ศีรษะบ่อยๆไม่ใช่ก่อนเมามากมานิดหนึ่งก็เป็นโรคซึมเศร้า เมามากเกินไปก็เป็นโรคบ้า ในที่สุดพระเจ้าก็ลงท้ายว่าสีเลนะสุขติงยันติ บุคคลใดถ้ามีศีลจะมีความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ชาติปัจจุบันก็มีความสุขชาติหน้าก็มีความสุขมีการเกิดบนสวรรค์เป็นต้น สีเลนะโภคสมาทา บุคคลใดมีศีลห้าบริสุทธิ์บุคคลนั้นจะมีถ้าตายจากความเป็นคนจะมีทิพยสมบัติมาก เกิดมาเป็นคนก็ยังเป็นคนร่ำรวย สีเลนะนิพพุติงยันติบุคคลที่รักษาศีลห้าได้ ไปพระนิพพานได้โดยง่ายไม่จิตอารมณ์สงบ เมื่อฟังจบก็ปรากฏว่าคนทั้ง15คนเป็นพระโสดาบัน แต่แม่ไม่ได้เลื่อน เป็นพระสกิทาคามียังเป็นพระโสดาบันตามเดิม ตอนนี้เมื่อพระพุทธเจ้าทรงโปรดคนทั้ง15คนเป็นพระโสดาบันแล้ว ข่าวนี้ก็เข้าไปถึงพระ พอตอนกลับไปพระอานนท์มาถามว่าเมื่อเช้าพระองค์เมื่อคืนนี้พระองค์เสด็จไปไหนมา พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ไปโปรดคน15คน ตั้งตอนเช้า ก็เล่าไปให้พระอานนท์ฟัง เมื่อพระอานนท์ทราบเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็ทราบพระสงฆ์ก็เลยมาคุยกัน ปรารภเหตุสองอาการคือหนึ่งความรัก สองคนที่เป็นพระโสดาบันอยู่กับพราน ท่านก็คุยว่าความรักมาเกิดขึ้นได้ยังไงในเมื่อทุกคนนั้นเป็นลูกของมหาเศรษฐีมีทรัพย์ตั้ง80 โกฏ กับในพรานซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเห็นเข้าแล้วก็มีความรักตามไปดักเขานะไม่ใช่ไปตามเขาไปนะ แล้วก็คนที่เป็นพระโสดาบันอยู่กับก็อยู่กับนายพรานนายพรานเป็นคนฆ่าเนื้อฆ่าสัตว์ นายพรานก็ใช้หยิบหอกบ้างหยิบธนูหน้าไม้บ้างหยิบบ่วงบ้างของธรรมดา ก็ถือว่าพระโสดาบันยังร่วมทำบาปกับนายพรานอยู่ พระองค์สมเด็จพระบรมครูทรงทราบว่าเสด็จไปที่นั่น เมื่อประทับนั่งแล้วก็ถามว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อความจริงท่านรู้หมดแล้วนะ แต่ว่าเป็นระเบียบต้องถาม พระก็ไล่ฟัง พระเจ้าก็ทรงปรารภถึงความรักก่อนว่าความรักมันเกิดขึ้นด้วยเหตุทั้งสองประการคือหนึ่งปุพเพสันนิวาส สองการเกื้อกูลในปัจจุบัน สำหรับคำว่าปุพเพสันนิวาสที่จะเกิดความรักจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อพบกัน และก็ไม่สามารถจะแยกตัวกันได้
เวลา 9:19
สำหรับข้อที่สอง ไม่เคยเป็นสามีภรรยามันในชาติก่อน
ค่ะ
แต่อาศัยการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเกิดความรักความรักเกิดขึ้นได้
เขมรแดงได้ปฏิเสธข้อ
แต่ว่าสำหรับที่ภรรยาเป็นพระโสดาบัน
ความจำเป็น
แต่สามีเป็นพราน
สมาชิกของสภาสูง
สามีสั่งหยิบธนูหยิบหน้าไม้หยิบหอกหยิบบ่วงเพื่อจะดักสัตว์ฆ่าสัตว์
และงาน
อย่างนี้ก็ถือว่าพระโสดาบันร่วมในการทำบาปพระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่
ที่การเจรจา สันติภาพในกัมพูชาที่กรุงจาการ์ตากำลังดำเนินไปเป็น
นี่ สงสัยจำไม่ดีนะ เรียกไปตอบเขาได้นะ
เมื่อเขียวสัมพันธ์ผู้นำ
พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่เลยก็ทำตามหน้าที่ของภรรยา
ว่ากันว่าคนเขมรแดง
เมื่อสามีสั่งเขาก็ทำ
SNC แต่
เธอจงไปหยิบหอกมาเธอก็หยิบ
รองประธาน SNC
หยิบบ่งมาเธอก็หยิบหยิบธนูหน้าไม้มาเธอก็หยิบ
เศษการขยาย
แต่จิตใจไม่ได้คิดว่าจงไปฆ่าสัตว์
ซึ่งในกัมพูชาออก
ถือเป็นหน้าที่ของภรรยาโดยเฉพาะ
เดียวกัน
ฉะนั้นจะถือว่าภรรยาทำบาปร่วมโดยไม่ได้
เจรจาในกรุงจาการ์ตาประสบ
ฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย
บรรลุข้อตกลงใดๆได้
การสังเกตพระอริยเจ้าเนี่ยสังเกตยาก
เมื่อวานนี้เจ้าสีหนุและฮุนเซนได้บรรลุข้อตกลง
เอางี้ดีกว่า เลิกนินทาจ้ะ
จำนวนสมาชิกของสภาสูงสุดแห่งชาติออกไปอีก
เราไม่นินทาแต่เราเล่าสู่กันฟังก็ยังจะใช้
และให้ขยายระยะเวลา
เอาไว้แต่คำชมอย่าใช้คำติใช่ไหม
จนกว่าจะมีการลงนาม
คำชมหรือคำติในความจริงไม่ดีทั้งสองอย่าง
นางเบน
แต่ถ้าเวลาจะใช้จริงควรใช้แต่คำชมอย่าใช้ติ
กล่าวถึงการระเบิดที่คลังแสง
ถ้าเราติเป็นการสร้างศัตรู
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า
การชมเป็นการสร้างมิตร
เห็นว่าอาจมี
อย่างน้อยที่สุดคนที่ถูกคำชมก็ย่อมดีใจเป็นของธรรมดา
รัฐบาลกระชับมาตรการรักษาความปลอด
ทั้งนี้เว้นไว้แต่พระอรหันต์
ภัยของปากีสถาน
พระอรหันต์คำชมและคำติไม่มีความหมาย
แทนราษฎรทราบเมื่อวานว่า
ท่านไม่ต้องการทั้งการชมและการติ
ภาพปาเลสไตน์
แต่ว่าเป็นการป้องกันตัวเองก็จงอย่าพยายามติเขา
ความเป็นไปได้
เพราะการติเขาเนี่ย
วินาศกรรม
มันเป็นภัยกับเรา
ปากีสถาน
ในชาติต่อไป
ใกล้กรุงอิสลามบัด
เพราะอะไรไหม
ได้พบ
สมมติว่าเราติเขาว่าเป็นคนบ้าถ้าบังเอิญพระองค์นั้นเป็นพระอริยเจ้า
ทันที
ชาติหน้าเราก็บ้า500 ชาติ
เมื่อเดือนที่แล้ว อดีตผู้นำปากีสถาน
ดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเอาแค่เลียนแบบจากนาง
ข้อตกลง
คุตรา
แผนการโจมตีโรงงาน
นางคุตรานี่เป็นหญิงรับใช้ของพระราชา
ว่าเป็นสิ่งที่เป็น
พระราชามีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง
ปากีสถาน
ที่เวลาออกพรรษาก็เลยมนต์ท่านมาจำวัดใกล้ๆอยู่เขาใกล้ๆ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
แต่ว่าบรรดาหญิงรับใช้ของพระราชาคุตราเป็นคนคล่องมาก
ว่า
เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้ามาพระราชาต้องเรียกคุตราไปใช้
โรงงานนิวเคลียร์ที่สำคัญ
ต่อมาบรรดาเพื่อนๆไม่เคยเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเลยเพราะไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปในที่นั่น
ขณะเดียวกัน ได้ให้ความเห็นเกี่ยว
ก็ถามคุตราว่าพระผู้เป็นเจ้าที่พระราชาของเรามีความเคารพ
การก่อวินาศกรรม
ถ้ามีรูปร่างหน้าตาลักษณะท่าทางเป็นยังไง
ได้ส่งรถถังจำนวนหนึ่ง
คุตราแทนที่จะบอกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นหลังค่อม
หลังจากเกิดการ
ผิวดำหลังค่อม
ทหารอิรักกับ
ก็ไม่บอก
ที่เชื่อว่า
ทำท่า
เป็นผู้ก่อการร้ายชาว เกิด กลุ่มคน
แล้วพระพุทธเจ้าของพระราชาบอกว่าลักษณะอย่างนี้คือหยิบผ้ามาห่มเฉวียงบ่าเข้า
เข้าไปประจำการทาง
เอาขันมาถือเข้าทำเป็นบาตร
ตะวันตกของเมือง
แล้วเดินทำหลังโกงหลังค่อม
พฤหัสบดีที่
ว่าพระผู้เป็นเจ้าของพระราชาที่พระราชาเคารพมีลักษณะอย่างนี้
ประมาณ30คน
เพียงแค่เท่านี้ปรากฏว่านางกุตราต้องไปหญิงดังค่อม500 ชาติ
เข้าไปทิ้งไว้ในบริเวณอาคารที่ทำการของสหประชาชาติในเมือง
ดีไหม นั่นความจริงเขาไม่ตั้งใจนินทานินทำท่าให้ดูนะ
แทรกแซงในเรื่องนี้
แกคงเป็นนักแสดงใช่ไหม
กำลังกล่าวกองทัพของอิรักให้ส่งกำลัง
ตอนนี้หากว่าท่านผู้ใดผู้หนึ่งเป็นพระอริยเจ้า
ที่จะคุ้มกันอาคารที่ทำการ
ถ้าบังเอิญเราไปใช้เข้า
นอกจากจะมีการปะทะ
ผลมันก็เกิดสองอย่าง
มานิยาแล้ว
ท่านหากว่าท่านปฏิบัติตามเรา
ซึ่งเป็น
เราต้องลงนรก
ครองตนเองของชาวเคิร์ดด้วยและเมื่อวานนี้ชาวเคิร์ด
ขอโทษ
100 คน
ถ้าปฏิบัติตามเราเราต้องเกิดเป็นทาสเขา500 ชาติ
ร้องไม่ให้กองกำลัง
ถ้าไม่ปฏิบัติตามเราต้องการเราโกรธเราต้องลงนรก
องค์การสหประชาชาติได้แสดงความ
ก็ตัวอย่างคุตตราเหมือนกัน
เกิดขึ้นในเขตเคอร์ดิสถาน
คุตตราก็บอกว่าสมัยหนึ่งเป็นลูกของมหาเศรษฐี
และรัฐบาลอิรักยังไม่
เวลานั้นปรากฏว่ามีนางภิกษุณีเป็นพระอรหันต์มาที่บ้านของเธอ
จาของทั้งสองฝ่าย
เธอกำลังแต่งตัวพระนางภิกษุณีก็มานั่งคร่อมระหว่างกลางพอดี คือเครื่องแต่งตัวอยู่ทางโน้นคุตราตรงนี้
ว่า
ท่านนั่งกลาง
จะยื่นข้อเสนอให้มี
ในเมื่อเธอมีความต้องการเครื่องแต่งตัวก็ยกมือไหว้ขออภัยพระแม่เจ้าขอประทานอภัย
เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้
แต่โปรดหยิบกระเช้าเครื่องตัวให้หม่อมฉันที
สำนักข่าวแห่งชาติของเกาหลี
นางภิกษุณีท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็ทราบว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติตามใจเธอ
ในแผน
เธอโกรธเธอจะต้องลงนรก
นี้โดยเกาหลีใต้
ถ้าว่าเราตามใจเธอเธอต้องเป็นทาสเขา500 ชาติ
หลายวัน
การเป็นทาส500 ชาติดีกว่าลงนรกจึงหยิบให้ด้วยความเมตตา
จากการเป็นอาณานิคม
ในที่สุดเกิดมาภายหลังนางกุตราก็ต้องเป็นหญิงรับใช้เขา500 ชาติดีไหม
เดินทางไปมาหา
ไม่ดีสักอย่างนะ
และอย่างแรก
ถ้าหากว่าเรานินทาท่านเราก็ถูกนินทาทุกชาติ
ใหม่โดยเร็วด้วย
เราไม่นินทาท่านเราก็ถูกนินทาทุกชาติ
เสนอในลักษณะเดียวกันนี้ต่อเกาหลีเหนือมาแล้ว
ใช่ไหม แต่นินทาท่านแบบไหนเราต้องเป็นแบบนั้นนะ
เกาหลีเหนือ
ถ้าเรานินทาคนธรรมดาเพียงว่าชาติหน้าเราถูกนินทาเฉยๆถ้าพระอริยเจ้าเราว่าท่านบ้าเราก็ต้องไปบ้าแน่นอน
โฆษณาชวนเชื่อ ตั้งแต่สงครามเกาหลี
เราว่าท่านเป็นโสเภณีถ้าเราก็ต้องเป็นโสเภณีแน่นอน
โดยมี
ถ้าหาว่าท่านเป็นยังไงเราไอ้ปากเราว่าเป็นยังไงเราต้องไปเป็นตามนั้นก็อย่าว่าเลยดีกว่า
500,000
คือเราความไม่ว่าคำนินทาและสรรเสริญทั้งสองประการ
พรากจากกัน
ทุกคนอย่าถือเป็นสาระ
เกาหลีใน
แต่ว่าถ้าจะพูดให้ใช้คำสรรเสริญให้มากกว่าการนินทา
ปี 2528
จะได้ปลอดภัยอดาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะเรียนกรรมฐาน
ให้ข้าม
ตอนนี้ไปพระบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน